ใครที่ชอบเที่ยวพัทยามาทางนี้เลยจ้ะ มีโรงแรมดีๆมาแนะนำ โรงแรมตั้งอยู่ซอยไดอาน่า สะดวกสบายใกล้ทะเล ห้างสรรพสินค้า และบาร์ผับมากมาย ถ้าสายเมาเหมือนเราต้องไม่พลาดโรงแรมนี้แน่นอน ห้องที่เราเช่ามี 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่น และ 4 ระเบียงจุๆไปเลยจ้า ของใช้ในครัวก็มีอุปกรณ์ให้ครบครัน สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายมากด้วยการเรียก Bolt โรงแรมอาจจะออกเก่าไปหน่อย แต่ว่าสะอาดสะอ้าน พนักงาน friendly ราคาห้องต่อคืนก็ไม่ถือว่าแพงมาก พอรับได้ บวกกับอาหารอร่อยๆตอนเช้าก็โอเค ถามว่าเสียงดังไหมตอนกลางคืน นอนได้ไหม เพราะโรงแรมตั้งอยู่ในเขตชุมชนของผับบาร์แบบนี้ ตอบว่าไม่เสียงดังนะ ห้องเขาเก็บเสียงอยู่ ขนาดว่าบาร์เปิดถึงแบบเช้ามาก ประมาณตี 2 ตี 3 ก็ยังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ ยังพอนอนได้อยู่ อีกอย่างคนเช่าไม่ค่อยได้นอน นอนอีกทีเช้าเลย ในโรงแรมแนะนำเลย มีร้านนวด ซึ่งราคาพอๆกับข้างนอก แล้วมีพนักงานนวดดีมาก เราจะนวดตอนไหนก็ได้ ซึ่งร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครึ่ง สะดวกสบายมากเลย ถ้าถามว่ามีผีไหม โอ้โห ถามแบบนี้ โรงแรมสร้างมาตั้งนาน มันจะไปมีผีอะไร ไม่มี เอ้า เราจะเสียงสูงทำไมวะ ตกเย็นก็ออกมานั่งดูตะวันตกดินตรงทะเล เห็นไหม มองเห็นไหม ตะวันตกดิน แต่ใครจะมีเวลาไปนั่งมอง เขาก็ไปนั่งอยู่ในผับในบาร์นู่น มาพัทยามาทำไม มาเพื่ออะไร ก็มากินเหล้ากินเบียร์ มากินผู้ชายก็แค่นั้น เอาถ้าพูดอย่างนี้แล้วถ้ามีผัวมาล่ะ ถ้าคนมีผัวมา ให้ทำไง เอา ให้ทำไงก็แค่นั่งมองปะ ได้แต่นั่งมอง ส่งสายตาจบ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ว่าพัทยาไม่ได้นะ ชายหาดเขาก็สะอาดสะอ้าน น้ำทะเลก็ลงว่ายได้นะ ทำไมถึงชอบมาพัทยาจังวะ เอา จะบอกว่าไปเที่ยวมาหลายที่แล้ว ไม่มีที่ไหนเลยที่สะดวกสบาย เบียร์เหล้าถูกเหมือนพัทยาไม่มีอีกแล้วในประเทศไทย ฉันสัญญากับตัวเองว่าฉันจะซื้อบ้านที่พัทยาหนึ่งหลัง ซึ่งฉันดูไว้แล้วราคาประมาณ 3-4 ล้าน ไม่เกิน 7 ล้านฉันตั้งเป้าหมายไว้ แต่ตอนนี้ฉันมีแล้ว 50,000 โอเคนะจบ เดี๋ยวนะ นั่นมันคืออะไร อะไรอะ ขวดน้ำเขาเอาวางไว้ทำไม เส้นอะไร มาต่อกันที่อาหารเช้าเลยดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจเซ่นไหว้อะไรก็ช่างเหอะ อาหารเช้าก็ feel ประมาณอาหารตามสั่ง คุณจะสั่งเป็นอาหารไทย อาหารฝรั่ง อาหารEnglish breakfast อะไรก็ได้เลย ได้หมดเลย คุณอยากกินอะไรคุณสั่งได้เลย เขาจะทำมาให้คุณโดยที่ ส่วนมากโรงแรมจะเป็นบุฟเฟ่ต์แต่อันนี้เป็นตามสั่ง feel ประมาณตามสั่ง หิวอะไรก็สั่งนะจ๊ะ หิวอะไรก็แวะมา แต่ไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นอันนี้คือโรงแรมจ้า โรงแรมที่มีอาหารตามสั่งเป็น breakfast ก็ดีนะ เราว่าดีนะ เพราะว่ามันไม่เป็น food waste ดี แล้วนึกออกไหม ถ้าเกิดเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วมีคนไปตักก่อนเรา แล้วบางคนเผลอจามหรือเผลอไอ หรือเผลอกระแอมแบบ <coughs> อย่างเงี้ย นึกออกไหมใส่อาหารก่อนหน้าเราอะ พอทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว ก็มีกิจกรรมให้ทำตั้งเยอะในพัทยา ไม่ว่าจะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ เราก็เรียก Bolt ให้มารับที่โรงแรมได้เลย เขาก็จะมารับหน้าโรงแรม ซึ่ง Bolt ในพัทยาถูกมาก นั่งประมาณ 15 กิโล เสียไม่ถึง 70 บาท ซึ่งถูกจริงๆในแอปเขา ในแอปพลิเคชันเขาถูกมาก แต่ว่า เราก็จะให้ทิปเป็นการขอบคุณคนขับ ยกตัวอย่างค่ารถ 70 ให้ทิป 200 ถามว่าโชว์รวยเหรอ ให้ทิปเขาตั้งเยอะ อ๋อไม่จ้า เดี๋ยวเราก็มาอดเอา อันนี้เราพาแม่กับหลานมาเที่ยว1อาทิตย์ ก็คือหนีความวุ่นวายจากบ้านนอกเข้าสู่เมืองกรุง ฮะ เดี๋ยวนะ มันสลับกันหรือเปล่า อ๋อ ไม่จ้า ไม่สลับ ชอบอยู่เงียบๆในเมืองกรุงมากกว่า เอาดูจ้า ก็มีพนักงานเปิดประตูให้อยู่ ถึงโรงแรมจะไม่มีผี แต่ก็ยังมีคนเปิดประตูให้เรานะจ๊ะ เอาแล้วมึงจะเน้นทำไมอะ เน้นอะไร กูเน้นอะไร ไหน มึงพูด กูเน้นอะไร กูไม่ได้เน้น จะบอกว่าโรงแรมเต็มทุกห้อง แต่ว่าผู้คนไม่พลุกพล่าน มองไป เฮ้ย โรงแรมร้างหรือเปล่า ไม่นะ ไม่ ขอแก้ไข ขอแก้ตัวโรงแรมห้องเต็มทุกห้อง แต่ว่าผู้คนไม่พลุกพล่าน เพราะว่าไม่รู้เขาออกตอนเย็นหรือตอนไหน เราก็ออกทุกช่วงนะ แต่ก็ไม่พลุกพล่าน อันนี้ตรงข้ามกับโรงแรมก็คือว่าเราสามารถนั่งกินเบียร์ได้สะดวกสบาย มีคนร้องเพลงให้เราฟัง แต่ว่าไม่ได้ฉาย เราไม่ได้ฉายออกไปที่คนร้องเพลง ซึ่งมันจะดูเสียมารยาทไป เพราะว่ามีคนนั่งตั้งเยอะแยะไปหมด ตอนนี้กำลังเดินดูซอย อีหยังวะ ซอย 8 ซอย 8 หรือซอย 7 นี่แหละ เดินดูไป เดินไปด้วยกันเด้อ เดินว่าซอย 7 ซอย 8 เป็นยังไง นี่แหละซอย 8 ก็คือเดินลงไปทะเล ก็กลางวันก็จะออกเงียบๆหน่อย เพราะพัทยาก็รู้เป็นเมืองที่เขาหลับตอนกลางวัน แล้วเขาทำงานตอนกลางคืนกัน ก็จะประมาณโล่งๆประมาณนี้ ใครที่มาเที่ยวพัทยาจองโรงแรม แนะนำให้จองแบบว่ามีอาหารเช้าควบคู่ไปด้วยเลย ซึ่งว่าสะดวกสบายมาก แล้วก็ถูกกว่าที่เราจะซื้อแยกกินไปต่างหาก แล้วก็หายากมากตอนเช้าๆ ตอนกลางคืนเรารับประกันว่าคุณไม่ได้เดินโล่งๆแบบนี้แน่นอน ซึ่งเวลาเราออกกลางคืนเราจะไม่ค่อยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เพราะว่ากลัวไปติดพวกผู้หญิงที่เขาทำงานนะเนาะ มันก็จะไม่สุภาพ ไร้มารยาทไปหน่อยเราเลยไม่ค่อยทำ ปะแยกย้ายกัน คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ แล้วยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะ ยังอยู่ที่พัทยาเด้อเพราะว่าไม่ได้ไปไหน ไม่รู้จะไปไหนด้วย ก็ขอบคุณนะจ๊ะที่รับชม ยังไงก็ฝากช่อง Around Me ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะ ส่วนคลิปนี้ขออนุญาตกราบแทบตักลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ